เฮ้ยเฮ้ยเอาไงครับตอนนี้แบบหลบมากครับ โอเคครับผมก็สลับ เฮ้ยเอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มา เล่นเกม Hide.io หรือเกมซ่อนแอบที่ชื่อว่าไอกินี่นั่นเองครับผม เห็นแบบคนอื่น cast กันมาเยอะครับผม เกมนี้ครับมันก็จะมีทั้งเล่นแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ครับถ้าออฟไลน์เราก็จะได้เล่นกับ AI หรือเรียกอีกชื่อก็คือบอทนั่นเองครับถ้าออนไลน์เราก็จะได้เล่นกับ ผู้เล่นครับถ้าเกิดถามว่ามันแตกต่างกันยังไงครับถ้าเราเล่นออฟไลน์ครับเราจะได้เล่นอยู่4ด่านครับถ้าเล่นแบบออนไลน์ครับเราจะได้เยอะได้เล่นเยอะกว่านี้ครับ เกมนี้ครับที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดครับ เฮ้ยคนนี้เห็นเหรอ เฮ้ยปั๊บเฮ้ยจึ๊บนะ เฮ้ยนี่คือการหลบขั้นเทพครับเนาะจุก Master จุก Master เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บนี่ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ ปั๊บ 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 มา ปั๊บ เอาตกตกตกปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนี่คือการหลบขั้นเทพปึ๊บปึ๊บปั๊บ จุก จุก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  จุกจุกมองไม่เห็นครับมองไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เรามองไม่เห็นครับผม แม่ โคตรแย่ครับมองไม่เห็น ถ้ามองเห็นนี่ แม่ เมื่อกี้แบบกำลังมันครับ จะดูไหมครับดูคนอื่นดูแล้วกันนะครับ นะฮะ แม้เขารู้ดีจริงๆครับผม เดี๋ยวเรามาแบบขอแนะนำกันดีกว่าครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นแบบสุ่มสิ่งของเพื่อเป็นการเพิ่มสเกลของเรานั่นเองครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มสล็อตตัวละครนะครับให้กลายเป็น15สล็อตของเรามี2ครับอันนี้ปลดล็อกทุกอย่างครับแบบเสียตังค์ครับผมแล้วตรงนี้มันจะมี skin ครับ สามารถใช้ตังค์100เพื่อเป็นการเปลี่ยนได้ครับอันนี้ก็เป็นสีเปลี่ยนสีได้เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย สีเดิมปุ๊บ สีน้ำเงินปุ๊บ สีเขียวปุ๊บเปลี่ยนอีก สีเขียวก็ได้ อันนี้ก็เป็นการเลือกสิ่งของครับ ถ้าได้ return แปลว่าได้สิ่งของเก่าครับ แต่ถ้าได้ new แปลว่าได้สิ่งของใหม่ครับนี่ครับสิ่งของใหม่ ที่เรายังไม่ได้ครับแล้วสามารถเลือกห้องได้ครับผมแล้วก็ เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้ครับ เฮ้ยบ้า นะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อตัวเองได้ครับ เสีย300ครับผม นะ อันนี้ตัวเลือกผมก็ ยังไม่ทราบครับ แล้วในเกมครับ นี่ครับ เราใบ้ให้นะ เราเป็น ที่หาความรู้ครับผม ตรงนี้สามารถปิดแชทได้ครับ แต่ก็ เราไม่ปิดครับ เพื่อความบันเทิงครับ จะได้แบบได้เล่นหลายๆคนครับ เหมือนกับแบบ เล่นกับแบบ ถ้าแบบปิดไว้ปุ๊บ แล้วก็จะเหมือนแบบเล่นคนเดียวครับ บอกแป๊บ นั่นเหรอ นี่ นั่นเหรอ เนียนจริงใครเนียนนะ ห้องไหนอยู่ เยอะ ห้องนี้เนียนจริงเหรอ ห้องนี้เหรอ เฮ้ย หมดเวลาแล้ว โอ้โห เราแบบมองไม่เห็นเฉยๆครับ เราแบบมองอยู่ตรงนี้ไง เนี่ยเรามองไม่เห็นเลย คือเราซ่อนไม่ทันครับผม เวลาแบบมันหมดก่อน อันนี้เป็นด่านดันเจียนครับผม Poison พิษเหรอ ไหนเป็นยังไงครับ แม้ส่งไลน์มากันเยอะจัง เป็นพิษครับผม ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่อันตราย เอ๊ะ ไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ ที่ที่อันตรายที่สุดครับ เอ๊ะ สลับกันป่าวะ เดี๋ยว ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่อัน เอ๊ะ ที่ปลอดภัยที่สุด พูดติดขัดอยู่นี่แหละ โอ้โห มั่นใจ มั่นใจว่ารอดครับ กดตรงไอ้รูป กุญแจครับ มันจะเป็นการล็อกตัวได้ครับ หรือเรียกอีกชื่อก็คืออะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ เราเข้ามาได้แล้วครับ ในลิฟต์ก็สามารถเข้าได้ครับ แล้วถ้าถามว่าทำไมถึงไม่กระโดดต่อครับ นี่ครับ คือมัน มีที่กั้นอยู่นะครับผม ถ้ามองจากด้านบนจะแบบเหมือนแบบมันกระโดดได้ครับ แต่ถ้ามองแบบนี้ครับ แต่แบบมี ด้านบนอยู่ครับนะ ไปดูเขาเล่นกันครับ โอ้โห รู้เย็นเจนนาง ป้า มีด อะไรคือมีดเนาะ โอ้โห ตรงนี้คนเยอะฮะ เรามาวิ่งเล่นตรงนี้ดีไหม เฮ้ย ไม่ครับ เดี๋ยวพาทีมตาย ชิบหายวายวอด นะฮะ เฮ้ย จะมีใครเดินมาไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ระยะของผู้เล่นที่มองเห็นเหรอ น่าจะประมาณนี้ เนี่ยครับ ถ้าเขาเดินมา ตรงนี้ปุ๊บ แล้วหันมาปั๊บ ก็เห็น นะฮะ ช่างมันเถอะ เฮ้ยคนนี้ เอ้ยเฮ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 ้ยไม่เบา เฮ้ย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  ชิบหายชิบหาย เฮ้ยชิบหายแล้วปุ๊บปั๊บไม่เป็นการหลบเอาตาย เอาตายเปล่า ตายเปล่า ตายเปล่า จึ๊บนี่ หลบปุ๊บปุ๊บจึ๊บนี่จึ๊บมัดนี่ ฮึจึ๊บนี่เป็นไงเอาตายครับผม ช่างมันเถอะ แล้วตอนแบบผมกระโดดเสียงอาจจะเปลี่ยนก็ ขออภัยกันด้วยครับผม นะ มันแบบติดปากครับผม มันติดปากครับ โอเคหลังจากที่เรา stop ไป หรือเปล่าไม่ได้ stop ช่างมันเถอะ เชื้อเพลิงแดงครับ ไม่รู้เข้าท่อได้เปล่า เชื้อเพลิงแดงเข้าท่อได้ไหม ท่ออยู่ไหน เดี๋ยวก่อนอื่นทดสอบกับท่อนี้ก่อนเถอะ ไม่น่าได้ครับ จริงด้วยไม่ได้ แล้วนับภาษาอะไรกับท่ออันอื่น คือเราจะไปเข้าท่อครับ เฮ้ยนั่นไงครับ ท่อใหญ่ครับผมท่อใหญ่ เราเจอท่อดีๆเข้าให้แล้ว อย่าพึ่งครับใจเย็น ขอเงียบหน่อย คือเขากระโดดเพื่ออะไรครับ นี่เหรอง่ายๆนะ ไม่ยาก นี่ครับมันสามารถเข้าไปด้านในได้เปล่า ไม่มีที่ให้โดดเข้าไปครับ บางด่านก็บั๊กได้ครับผม นะ บางด่านจะสามารถบั๊กได้ครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ครับผม คือถ้าด่านแบบที่มันเป็นกระจกเทาๆแบบนี้แปลว่าบั๊กไม่ได้ ถ้ากระจกแบบมันแบบมันเข้าได้คือคนที่เป็นสิ่งเล็กๆกระโดดเข้าไปเลยครับ กระโดดเข้าไปเลย <coughs> นะฮะ ตรงนี้อาจจะเสียงแบบแหบๆหน่อยครับไม่ได้กินน้ำครับ นะ เฮ้ย มีใครเห็นเราเปล่า เราเนียนมากเลยนะ เราจะเล่นอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ เฮ้ย มันเหงานะ แชร์กันหน่อย แชร์กันหน่อย แชร์กันหน่อยดิ เกมนี้สามารถแชร์กันได้ครับผม แคปปลาโคตรเนียน ใครปะวะ ใครแคปปลา รู้จักแต่แคปหมู แคปปลาอยู่ไหนวะ ไหนฮะ คนนี้เป็นจอบครับผม แล้วอีกคนล่ะ ทำไมเห็นแค่3คนครับ นี่ครับ 1 2ครับ แล้วก็3รวมผมครับ อีกคนนึงน่าจะ ล็อกเนมไว้ครับผม นี่ครับไปอีกอันนี้เข้าไปในนี้ได้แน่นอนครับ นะครับ ตอนนี้พลังงานไม่เพียงพอต่อการตามหาผม นะ เฮ้ย เราเนียนไหม เนียนมากเลย โคตรเนียน ทีมตามหามีคนเดียว ไปช่วยเขาดีไหม มาครับ มาครับ เราจะอ่อนให้ครับผม อ่อนให้ อ่อนให้ เพราะเห็นว่ามีคนเดียว แม้ไปวิ่งเล่นดีกว่า เฮ้ย คนเดียวแต่ไม่ธรรมดา คนเดียวแต่ไม่ธรรมดา มา ดีครับ มา มาผมมา เอาค้างค้างค้าง เอาค้าง อาจจะให้ตี ให้ตีครับ ให้ตี ตีเปล่า ตีได้เปล่า ให้ตี ให้ตีครับ อ้าว เป็นการยั่วยวน ยั่วยวนศัตรู นะ นี่ครับ ด่านร้านค้า เราเล่นไปยังวะ ยัง เปลี่ยนสิ่งของครับ โอเค ดีกว่าเดิมนิดนึง เว้ย เราเป็นอันนี้เว้ย เราต้องมา อ้าว ไม่ได้เว้ย คือ อุ้ย ไอ้นี่ได้เป็นของดี เฮ้ย เราเป็นถาดเว้ย เราต้องเล่นให้เนียนหน่อย สมบทบาทเว้ย ให้สมบทบาทครับ นะ ปุ๊บ ถาด2ชั้นครับ ปั๊บ นี่ ถาดที่อะไรโคตรสูงเลยวะ นะ เสมอภาคเปล่า เฮ้ย รู้สึกเราจะลอย เฮ้ย คนนี้เห็นปะ อ้าว เห็นกระโดดดึงแบบนั้น ไม่โดนไม่เหลือ อ้าว เรารอดครับผม อย่าจ้องสิครับ อือหือ อือหือ แม่ ตายทันทีเลย ฟื้นฟูสิครับผม ได้เป็นบานาน่า รีบหนี รีบจุก Master ครับ พับ บานาน่า กล้วย ด่านนี้มีกล้วยเหรอ เอี้ย แซก อุ้ย ขอโทษครับ ที่หลุดคำหยาบ <laughs> มันติดปาก เพื่อน เราอยู่ด้วยได้เปล่า เพื่อน เพื่อน เอ้ย อยู่คนละที่ดีกว่า เพื่อนอันตราย เอ้ย ปับ กระโดดขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บ เต็มแล้วเหรอ ไหนเป็นยังไงครับ ถ้ามองจากมุมนี้ไม่น่าจะเห็นนะ แม่ ใครหวา ทำไมเนียนจัง เฮ้ย กล้วยก็ต้องมาอยู่ต้นบ้าอะไรวะเนี่ย ด่านนี้ไม่มีกล้วยครับ ไม่มีจริงด้วย นะฮะ เฮ้ย ต้นกลา อ้าว โดนเจอเหรอ ใครโมบาย อ๋อ คนนี้นี่เอง อ่ะ ในเมื่อเดินเจอแล้วก็ปิดคลิปแล้วกันนะ นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้แคสเกม Hide.io หรืออีกชื่อก็คือ iGenie เป็นเกมซ่อนหาซ่อนแอบดีๆนี่เองครับ ถ้าใครอยากให้แคสต่อครับ ขอ 10 ไลค์ครับผม น่าจะเป็น part 2ให้ทันที เฮ้ย ไม่ทันทีหรอกครับ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe ที่ Channel Fighting Channel ครับผม โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดติดตามนะ เนาะ แหม เริ่มเกมต่อดีกว่า